One day I'll have what I, want. I want the whole world in the palm of my hand i got a plan i'm the man now i'm teaching the game i better than, better <coughs> than <coughs> Zip and the sack! Resolve is forged in Azure Flame. Shadow Shield. Bomb Lee Kang Hong Rong, Thu To the edge of the universe and back. pass a drift in an infinite abyss now

I I An enemy has been defeated! To the edge of the universe and back! ไปแล้วซูเปอร์ครปลังถูกส่งออกไปลงเราตายอนนีไม่มีของล้งลา,ลลาลง your team has destroyed a tower your tower has been destroyed you have defeated an enemy you have been defeated timex <laughs> by fame and flame. Be obsessed with this power. This power will lead the future. Cast adrift in an infinite abyss. เข้าวงเลยเดีเข้าวงมันได้อยู่ปีปงั้นเรอจะยืนเป็นกระจุกเดี๋ยวโดนสน,นุจะเสียปัป้มฟรีแล้วไม่ไม่เคลียร์เลนเคลียร์ล่างเลยเคลียร์ล่างบนกลาง dragon and slayer have evolved super creep took some of the world reforced by fame and fame an enemy has been defeated

มันวัวมันลำแล้วมันลำแล้วมันลำแล้วบนอยู่บนเทียบเลยศัตรูเรียดนะเระล้ำแล้วเล้ำเรียบร้อยแล้วไปกัน呐 ดูด้วยดูด้วยนะเพื่อนจับแล้วเพื่อนจับแล้วเข้าเลยเพื่อนจับแล้วเข้าเลยเพื่อนจับปีเข้าเลยต้องเอาต้อง,องเอาต้องเอาต้องเอาเพื่อนจับปีต้องได้ต้องเล่นดักของเราถูกโจมตี อ,อันนี้พี่ว่าน่าจะสบายเขาไม่พลาดไม่ประมาณมายังไงก็ไป you have been defeated nice, nice. Legendary. a star is born ้าจะถอยอะไรเงี้ยก็ให้สัญญาณกันหน่อยตึ้งตึง้งตึ้งติ๊กกันหน่หอยว่าจะถอยหรือยังไงคุยกันหน่อยเออบอกกันหน่อยเออจะบวกลั้นจะยังไงเอ้ไม่น่าเข้า d o ับ l e kill double kill

สัตว์รุนแปรงได้เลอ้ย ador. ออกมาแล้วลองซิวคนดงนะซิวอะแต่มันสูงเนียเนี่ยพวกูดโดนแม่ไปบอกคนอ,อื่นแต่กูโดน,นเนองนะระวังลอง เออออกคอยคุ้มอ่ตอนนี้ออกคอยมมอออคอยุ้มจัดามตัวปอนนะ้อ,เปอเมเราแขนะแล้ว่ป้อมันะโดนโดนี่โดนทีแปอมป้อม <c oughs> ไม่เห็นเทีวีเี้ยอะไรเลยนาของเราถูกโจมตี has been defeated, oh, hey. have been defeated. Yeah, well done, do an ally has been defeated your tower has been destroyed tower has oh been destroyed. Cái chụp tầm. này nhé

นนตีแวตีแล้วนันตีแล้วนันตีแล้วนันตีแล้วยู่ดีันตีแล้ว,เ,ว,ลลวเล่นเลยเล่นเล่นเ,นเ,นเ,นเนแต่เพิ่งสุดนะพี่ยังไม่ไปพี่ดีก่อนพี่ลีก่อนลองทวออล has been defeated an s b t h e e i l l u e s Double can Bring yeah. yeah, no, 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 no. No, no, no way out. No way out. Your team has destroyed Rainbow a tower. Are you doubting this power? <laughs> เออีเดอร์รัดีเดอร์ตายเอ่อผมมาเนี่ยไม่ต้องตีหรอกไอ้ดาเมจเราน้อยไม่ไหวหรอกมาไฟเลยไม่ต้องตีดาเมจเราไม่พอ găng đông lắm đi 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 nhìn thấy đi cái đi, nhìn

นามิเ,เมะไม่พอไอเนี้ยดูทีมนายดูทรงมีแพ้ตานเนี้ยจริงเลยพี่ดูแล้วดาเมะโคตรขาดอะถ้าพี่มไม่เข้าไปอ่ะขา,ด,าดดอกขาดจัดเลยอะเอาไม่ลงอ่ะ รอรอรอเล่น5หสี่แม่กูบอกเลยลำโดนลำโดนกเลือดเจ็บกี่เลือดเจ็บพี่ให้เราเล่นกันก่อนเดี๋ยวพี่เข้าไปใหลังพีีจะรอดไหม คิวก็แกรงเจ๊คีบดิพี่เจ๊คีบเข้าบ้านนี่แล้วโถ่ทำเบฟกันไปทำเบฟก่อนไปเบฟก่อนรอแป๊บนึงพี่ทำเบฟก่อน,าบาน,นเบ,บ๊ฟสูงเลยเบ๊ฟสูงเลย ตีลุดตีลุดลุดเดียวตีลุดเดียวตีเลยได้ปะอารลจับอยู่อาร์ลจับอยู่ไปดิ่นไีอะถอยได้ถอยนะถอยได้ถอยนะอย่าตดอย้าตวอย่าตัพี่ One, two, enemy has been Your team has destroyed a tower. Double kill. Uh -huh. Onslaught. Come, uh -huh. Your team has destroyed a tower.

จบไม่ได้ว่าเอาได้อีก่นี่กำลังไปโหมเมนไปเล่งเพื่อนหน่อยเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นคลิปเข้าคลิปเข้าล่างไอ้ชลิปไอกคลิปล่างนี่ให้พี่เล็ยง,งยังไงเียวไอ้เี่ยงโม่งยืนอยู่หลังพืดด้โหเล่นไม่ได้ต <Victory. S 2> ึงเปียตาเนี้ยจบยากแก็ ถ้าพลาดคนเดียวคือไปเลยแท้เลยบอกเลยน้เมีดาัดจัดอ่ะ ไม่ถึงมันยืนมันยืนดีเทวะมันยืนดีจริงที่ลวงไม่ได้เลยมันอยู่หลังสุดตลอดได้แก่ปู